สวัสดีครับวันนี้ทางช่องTONGแกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ พระสมเด็จนะครับมาให้ลูกค้านะครับ ส่งมาทำนะครับนี่นะครับผม สมเด็จ9ชั้นนะครับ ผมด้านหลังยิงยันนะครับ ผม เป็นไม้พยุงนะครับ ผม สวยๆเลยนะครับ ผม ก็สามารถนำไปแจกกฐินผ้าป่า หรือตามวัดที่มีงานได้นะครับ ผม ราคาเป็นกันเองนะครับผม นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งทำนะครับ โทรมาที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ ก็ 0821378166 หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธาก็จะพบนะครับ นี่นะครับผม สวยมากครับผม ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม